และอังคารของท่านพลตรีบำรุงนะครับสุขเกษม ตั้งนะโมสามจบด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ
นะมัตถุ
อิมิสัง
อิมิสา
มหานาทิยา
มหานาทิยา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรขันตานัง
สุรขันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลจิต
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่พลตรีบำรุงสุขเกษม
ให้แก่พลตรีบำรุงสุขเกษม
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ได้ประกอบพิธี
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขใน สุขยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทิน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ให้ท่านผู้วายชนนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอเชิญเทพยดา
ขอเชิญเทพยดา
ในมหาชลธี
ในมหาชลธี
ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า
ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า
ขอท่านจงเมตตา
ขอท่านจงเมตตา
อนุญาตอุทกสถาน
อนุญาตอุทกสถาน
เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร
เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ของพลตรีบำรุงสุขเกษม
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ในพื้นสมุทรมณฑลนี้
ในพื้นสมุทรมณฑลนี้
ด้วยเทอญ